อันนี้นะคะแถว3ที่เราได้นะจบเหมือนแถวที่1เลยนะคะจบเหมือนกันคือ พอเวลาที่เรา จะทำโซ่13เหมือนด้านนี้เนี่ยเราก็ทำโซ่5 1 2 3 4 5แล้วก็พัน4ครั้ง1 2 3 4นะแล้วก็มาตรงจุดนี้จุดนี้นี่เราใช้ โซ่ที่2นะคะ เราใช้โซ่ที่2เพราะว่าตรงนี้เรามี3โซ่ใช่ไหมแล้วตรงนี้1โซ่เพราะฉะนั้นหัวมุมเขา ก็คือตรงจุดนี้นะ แล้วก็ ทิ้งทีละ2ห่วงค่ะ3 4 5กันละแล้วตอนนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะทำ1 2 3 4คือ1บวก3เท่ากับ4แบบนี้นะคะแล้วก็พัน1ครั้ง6หลักค่ะ1 2 3 4 5 6อันนี้เราทำตัวเหมือนแถวที่2เลยนะคะพอ6เสร็จแล้วก็ มาโครเชต์ตรงกลางนี้แล้วก็6ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือแถวที่4หรือเหมือนแถวที่2นะแต่ที่ประสุนับ1 2 3 4เพราะว่าจะได้เห็นว่าการครบลายทั้งหมดเนี่ยก็คือใช้ประมาณ4แถวเนาะแต่ลายจริงๆเนี่ยเขา2แถว2 4 5 6แล้วก็1 2 3คอทอ1แล้วก็1 2 3แล้วก็พัน1ครั้งอีก6หลักค่ะ2 3 4 5และ6คอทอ1นี่ พอ6คอทอ1ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ลายที่ได้ก็จะเป็นตารางแบบนี้นะคะ ถักเรื่อยไปจนครบนะคะเราก็จะได้เป็นแบบนี้แล้วเราอยากให้ ชิ้นงานใหญ่แค่ไหนก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ พระสุก็เลยขอจบลายนี้เพียงเท่านี้นะคะเราเห็นรูปร่างหน้าตาของลายเขาละการถักก็จะสลับกันไป1 2 3 4แบบนี้เรื่อยๆนะคะ สวยงามนะคะ ก็แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ